สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดนะฮะขนาด 20 ตันนะครับมาให้นำให้ชมกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดของยี่ห้อ CATERPILLAR นะเป็นรุ่น 320D Dog นั่นเองนะครับ320D นะแน่นอนนะครับขึ้นลาดขึ้นมาเป็นตัว D ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แน่นอนนะเจ้าตัว D ตัวนี้เนี่ยก็จะบอกถึงรุ่นของเขานะครับที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์นะฮะของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและก็แน่นอนนะด้วยความที่เขาใช้เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่แล้วเนี่ยนะฮะพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะครับและก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆด้วยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเพิ่งเข้ามาเลยนะครับแล้วก็สภาพ boom arm ของเขาเนี่ยก็แน่นอนนะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับเป็นเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของใบแท็กของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับใบแท็กขนาดใหญ่นั่นเองนะครับเป็นแท็ก 80 เซนนะตัวนี้นะครับนี่เป็นแท็กใหญ่พิเศษเลยถ้าเกิดท่านไหนที่เอาไปลุยงานลงเลนนะฮะลงบ่อนะฮะหรือว่าทำงานในพื้นที่ที่มันค่อนข้างเละเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่วันนี้ก็อาจจะครึมๆนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะฝนมันตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับก็อาจจะมีครึมๆบ้างอาจจะมองในภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับนี่นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับจะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับลูกค้าครับนี่นะฮะเปิดออกมานะครับแผงหม้อน้ำกรองอากาศนะฮะหม้อแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ตามสายของรถตักนะฮะหรือว่าพวกรถขุดเครื่องจักรของ CATERPILLAR นะครับเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะฮะตัวนี้เนี่ยติดมาให้ทุกคันเลยนะครับนี่เผื่อแบบว่าเราหยุดการใช้งานนานๆนะฮะช่วงปีใหม่สงกรานต์พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถมาปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับและก็ตามสไตล์ของรถรุ่นใหม่นะเขาจะมีตัวสลับวาล์ว control นะฮะตัวนี้ติดมาให้ทุกคันเลยนะครับเผื่อหน้างานของเรานะฮะมีคนขับหลายคนหลายท่านนะครับเราก็สามารถมาสลับวาล์ว control ตรงนี้ได้เพื่อให้ถนัดตามแต่ละคนขับถนัดได้เลยนะครับนะก็เป็นข้อดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ 360D ตีตาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังแน่นอนนะมีโลโก้ CATERPILLAR แบบนี้เลยเบ้งๆนะครับชัดเจนเลยนะครับนี่นะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็มีเช่นกันนะครับ CAT ตีตาแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดปั๊มไฮดรอลิกดูกันนิดนึงนะครับนี่นะฮะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะครับก็แห้งดีปกตินะพวกสายเสริงเนี่ยก็ไม่ได้มีตรงไหนที่มันแตกนะครับตัวนี้นะครับ ด้านข้างแน่นอนมีช่องเก็บของมาให้เรียบร้อยนะครับ boom arm อีกฝั่งนะฮะรอยร้าวรอยดามไม่มีนะตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องลองขับในส่วนของตัวเดินแล้วก็ test ในส่วนของแรมปั๊มของเขากันนิดหนึ่งนะครับ ชิป นี่นะฮะภายในนะฮะบอร์ดเนี่ยจะตีตาโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะครับโอเค นะฮะ on ไฟนะครับ ครับแล้วก็สตาร์ท นี่นิ่มๆเลยนะครับเสียงเครื่องเนี่ยนิ่มดีปกตินะหน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบนี้หมดแล้วนะครับสวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test ระบบเบื้องต้นของเขากันนะครับนี่ เริ่มจาก control ก่อนเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ control ฝั่งซ้ายนะครับสวิงซ้ายขวานะฮะกวักบูมเข้าออกนะครับได้ปกตินะตัวนี้นะครับถัดมาอันนี้ก็จะเป็น control ด้านขวานะครับขึ้นลงนะฮะได้ปกตินะครับคว่ำหงายบุ้งกีนะฮะได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาลองนะฮะกดตัว test ปั๊มกันบ้างนะครับนี่นะฮะ กดตัวลอยได้สบายๆนะอันนี้ก็เป็นรอบต่ำสุดของเขาเลยนะลูกค้าครับแรงปั๊มเนี่ยยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับนะเดี๋ยวมาลอง test ตัวเดินกันบ้างนะครับนี่นะฮะเอาแขนขึ้นก่อนนะครับโอเคมานะครับเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ นี่ได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะเดี๋ยวบิดตัวนะครับ ทางซ้ายนะฮะ นะครับ บิดตัวได้ปกตินะตัวนี้นะครับในส่วนของพวกแรงปั๊มนะฮะตัวเดินเนี่ยก็ยังบิดตัวสู้แรงได้ดีปกตินะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับเบื้องต้นของเขานะครับเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับมานะเดินขึ้นไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ก่อนจะดูเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวเรามาแวะดูในส่วนของแพ control แล้วก็มอเตอร์สวิงของเขากันก่อนนะครับ นี่นะครับพวกชุดแพ control นะฮะแล้วก็มอเตอร์สวิงของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีปกตินะจุดรั่วซึมก็ไม่ได้มีนะครับตัวนี้นะครับมาดูเครื่องยนต์กันต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะใช้งานเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับตามสายรถขุด 20 ตันเลยนะครับเป็น6สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานนะครับเป็นเครื่องยนต์ Caterpillar นะ C6.4 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่ C6.4 นะก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเครื่อง standard ของ 320D เลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีปกตินะจุดรั่วซึมเนี่ยก็ไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกตินะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องนะครับของเจ้าตัว Caterpillar นะฮะ 320D Dog คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปรอบคันนะครับละเอียดละเอียดของเขาเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับนี่คันนี้นะฮะก็บอกว่า บอกได้เลยว่า <laughs> ไม้แห้งทั้งคันนะฮะแล้วก็ในส่วนของเครื่องนะฮะปั๊มแล้วก็ตัวเรือนของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาตรงนี้ได้เลยแล้วก็ค่าตัวของเขาเนี่ยก็อยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าตัว CATERPILLAR 320 D Dog คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ